วัสดีค่ะ ยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องทักทายพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มีแนวมาฝากมาตอนน้อยนึงพี่น้องจ้าเฮ็ดแนวกินแนวอยากไปวัดค่ะ ช่วงหยุดงานก็มีโอกาสเฮ็ดกับข้าวไปวัดพี่น้องจ้าค่ะ ไปวัดป่าจิตตวิเวก วัดป่าหลวงปู่ชาเนาะค่ะเนาะพอดีหมู่รุ่นน้องเพิ่นก็หยุดงานศพมื้อกันพี่น้อง พี่ลิ้นไปวัดนำหนูบ่ว่าซั่น เอ้าไปก็ไปตัวคันบ่มีหมู่ชวนไปยายลินก็บ่ได้ไปวัดนะคะ พี่น้องจ๋า ค่ะ นี่แหละแนวไปวัดของยายลินก็ได้ ดอกไม้ผลไม้แล้วก็น้ำแพ็คใหญ่ๆอยู่หน้าบ้าน ยายลินเอาไปวางไว้ประตูแล้วก็ได้ทิชชู่ไปน้ำแพ็คหนึ่งนะคะ ค่ะก็นี่แหละค่ะเฮากินเฮาใส่แนวใดก็เอาไปเท่าที่สิเฮ็ดไปได้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งพี่น้องจ๋า ค่ะยายลินกะสิ <laughs> นี่ละแต่งอันไปวัดยายลินได้ผัดผักรวมค่ะ เพราะว่าอยู่วัดป่าเพิ่นบ่ได้ฉันเนื้อสัตว์นะคะค่ะยายลินกับผัดผักรวมไป ได้ส่ง ได้กล้วยนะคะ กล้วยก็ล้างแล้วเรียบร้อยตัดหัวตัดหางเรียบร้อยนะคะ ค่ะ แต่งไปวัดไปว่าแต่งให้พ่อให้แม่กินกะสะอาดสะอ้านจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่งให้หมู่ให้พวกกินกะคือกัน <laughs> ค่ะเดี๋ยวละดอกไม้สวยๆอู้ ดีใจได้ดอกไม้ไปวัด หมู่สิมาฮับแล้ว ไปพี่น้องไปวัดนำกัน ขอบคุณที่รับชมนะคะ ค่ะพี่น้องคะเบิ่งแหน่ช่วง การเดินทางมุ่งหน้า ไปวัดป่านะคะ อากาศค่อนข้างสิเลวร้ายช่วง เช้าขณะ นั่นเป็นเวลา9 โมงเช้ากว่าๆนะคะ แต่ว่าสวยออกมา ฟ้าก็แจ้งออกเบยออกให้ดีอยู่ ก็พากันกังวลนะคะว่าถ้าอากาศเป็นแบบนี้เฮ็ดจั่งใดก็โชคดีว่าฟ้าก็ได้แจ้งออกให้ได้เห็นทิวทัศน์ รอบๆนะคะ นี่คือเส้นทางที่สิไปวัดป่าซึ่ง น้องพินที่มาหับนะคะ เจ้าของผู้ขับรถนี่ล่ะ คันเลาบ่มาหับยายลินก็บ่ได้ไปวัดนะคะตบจังหวะที่ ยายลิน holiday พอดีนางก็หยุดงาน นางก็เลยชวนว่าพี่ลินไปวัดนำหนูบ่ว่าซั่น เอ้าไปก็ไปแล้วเนาะพี่น้องคันบ่มีผู้ชวนบ่ได้ไปเด้โชคดีมีจังหวะมีโอกาสก็จั่งได้ไป ยายลินก็เลยติดรถมานำน้องเพิ่นนะคะ ค่ะ ใช้เวลาจากบ้าน ออกจากบ้านประมาณ9 โมงกว่าๆนะคะ มาถึงวัด ราวๆ10 โมงครึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ค่ะก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่ ถ้ามื้อใดรถติด แต่ว่ามื้อที่ไปโชคดีอยู่เป็นวันธรรมดาบ่แม่นเสาร์อาทิตย์นะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็รับชมบรรยากาศไปนำ แล้วก็เส้นทางที่สิไปวัดนะคะ ค่ะยายลินก็ ดีใจที่ได้ไป เฮ็ดบุญหลังมื้อออกพรรษานะคะ ก็มีโอกาสได้ ตั้งจิตอธิษฐานกรวดน้ำให้ แด่ สรรพสิ่งต่างๆที่เฮาเคยล่วงเกินไว้ เทิงกายวาจาใจ จะด้วยเจตนาก็ดีบ่ได้เจตนาก็ดี แล้วก็มีโอกาสได้อุทิศบุญให้เทวดาประจำตัวตัวเอง ให้ บุคคลอันเป็นที่รักและอันเป็นที่ไม่ชอบนะคะ ค่ะยายลินให้ทุกๆคน หรือแม้กระทั่งขอโทษในทางวาจาแด่ FC ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง หากคำเว้าของยายลิน บ่ถูกบ่ต้องบ่ม่วนหูหรือว่า คำเว้าใดที่เฮ็ดให้คุณเคืองใจ หรือเรื่องเล่าใดๆ เรื่องราวต่างๆใดๆ ที่ข้าพเจ้ายายลินนี้ได้นำออกมาเล่า สู่ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟัง ถ้า มันเป็นสิ่งที่ ดีก็ดีไป ถ้าเป็นสิ่งบ่ดีเฮ็ดให้คุณข้องหมองใจยายลินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอในการทำบุญทำทานไปวัดไปวาในครั้งนี้ ยายลินก็ขอเผื่อแผ่กุศลถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครูบาอาจารย์ทุกท่าน นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ยายลินมีความปรารถนาดี ให้ ทั้งตัวเองแล้วก็บุคคลรอบข้าง ทั้งที่รู้จักก็ดีบ่ได้รู้จักก็ดีนะคะ ในเมื่อยายลินเป็นยูทูบเบอร์อยู่ในจุด ที่สว่างคำเว้าคำจาเนื้อหาต่างๆ อาจสิถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่ อาจสิใส่คำเว้าบ่ถูกแน่ยายลินก็ขอโทษขออภัยไว้ในคลิปนี้ร่วมกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะนี่ก็คือทางแยกที่สิเข้าวัดนะคะ พี่น้องค่ะยายลินสั่งรถทอรี่คันนี้หลาย <laughs> มาวัดยามใดนำตั้งแต่ก้นรถนี่แหละน้อง พินผู้ขับรถพามา ค่ะก็สิมีหมู่ฝรั่งนั่งอยู่ด้านหลังผู้หนึ่งเด้พี่น้องค่ะ เป็นคนต่างชาติค่ะ เราอยากมาวัดนำก็หอบกันมาพี่น้อง เราบ่รู้เรื่องเราก็อยากมาวัดนำเด้อันฝรั่งทางอัน เซาท์แอฟริกาบ่เหอคันยายลินจำบ่ผิดนะคะ นี่ก็คือไฮ่ ฝรั่งก็เฮ็ดไร่เด้อพี่น้อง อาจจะมีไร่ข้าวโพด ณ ตอนนี้สิเป็นไร่ฟักทองนะคะ ไร่ฟักทองหรือว่าไร่บักอึนี่ล่ะก็สิมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ช่วงนี้เป็นเดือนตุลาก็สิเป็นช่วงฮาโลวีน เทศกาลฮาโลวีนของฝรั่งเนาะค่ะเนาะก็สิเห็นไร่ฟักทองประปราย ค่ะนี่ก็เส้นทางไปวัดป่านะคะ เป็นเส้นทางแคบๆค่ะพี่น้องจ้า เวลารถสวนกันนี่อู้หวาดเสียวเด้พี่น้อง เส้นทางสิเริ่มแคบไปเรื่อยๆนะคะโชคดีที่มื้อที่ยายรินไปกับน้องพินนี่ รถบ่หลายปานใด ก็เลย หันใจเต็มท้องแหน่จักหน่อย ปกตินี่รถ มันบ่มีหม้องเลี้ยวหม้องไปเนาะค่ะเนาะต้องค่อยๆเบียด ป่าไปพี่น้องค่ะ ก็สิแคบๆไปตามที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะ ค่ะ นี่ก็สิเป็นทางเลี้ยวเข้าวัดป่านะคะ วัดป่าหลวงปู่ซ่านี่สิอยู่ในพื้นที่ของ เมืองปีเตอร์ฟิลด์นะคะ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในตัวเมืองนะคะ อยู่นอกเมืองค่อนข้างสิไกลค่ะ เป็น บ้านป่าบ้านสวนนะคะนี่ล่ะทางไปวัดป่าพี่น้องจ๋า ค่ะ เมื่อที่ไปยายลินก็มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์นะคะว่า เราได้ไปบิณฑบาตบ่เราไปค่ะพี่น้องแต่ว่าไปการไปบิณฑบาต ของฝรั่งนี่ค่อนข้างยากกว่าอยู่เมืองไทยนะคะ เพราะว่า ฝรั่งบางคนแอนตี้หรือว่าบ่เข้าใจว่านี่คืออิหยังบางคนก็มองด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม บางครั้งเลาว่าได้แต่บักแตงได้แต่บักเขือเทศก็มี แต่นี่ก็คือกิจของสงฆ์เนาะค่ะเนาะคือ หน้าที่ของสงฆ์ที่ทุกๆเช้าจะต้องออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ สิได้หรือบ่ได้ก็ต้องไปเพราะเป็นหน้าที่นะคะก็ดีใจที่พระอาจารย์อยู่วัดที่เป็นฝรั่งเพิ่นเว้าประสบการณ์ให้ฟังค่ะพี่น้องเราก็มานั่งคุยนำค่ะใกล้สิถึงวัดแล้วพี่น้องแล้วเบิ่งทางติล่ะ <laughs> แคบเข้าแคบเข้าพี่น้องจ้าค่ะ นี่ล่ะสภาพค่ะ แต่ว่าก็ร่มรื่นเงียบสงบดีนะคะ พี่น้องค่ะ พระอยู่วัดบ่ค่อยหลายปานใดช่วงนี้ ส่วนพระสงฆ์ทาง เมืองไทยก็บ่ค่อยมีนะคะ นี่เป็นวัดป่าของฝรั่ง ของหลวงปู่ซ่าสาขาหนองป่าพง ที่ประเทศอังกฤษของแท้และแน่นอนนะคะค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีตั้งแต่ชาวต่างชาติที่มาบวชอยู่นี่นะคะบ่ว่าสิเป็น แม่ชีก็ดี ซึ่งอยู่ในครัวนี่ก็มีชาวต่างชาติทั้งคนโปแลนด์ทั้งอื่น มาเป็นผู้ หุงหาอาหารดังนั้นแล้ว ของกินน้ำดื่มทุกอย่างที่ยายรินขนไปหรือว่าคนอื่นๆขนไปนี่เพิ่นสิมี store เก็บไว้นะคะยามบ่มีญาติโยมไปวัดนี่เพิ่นก็สิได้ของแนวนั้นล่ะมาเฮ็ดใส่จังหันใส่เพลนะพี่น้องค่ะก็เป็นการทำบุญไปในโตนะคะเนาะค่ะซึ่งมีคนที่มาอาศัยอยู่นั่นเป็นคนเฮ็ดกับข้าวกับน้ำช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเพลนะคะนี่คือทางเข้าวัดเด้พี่น้องค่ะเพิ่นเฮ็ดดีดีค่ะนี่ก็คือบริเวณวัดนั่นก็คือเจดีย์นะคะขาวๆที่เห็นอยู่นั่นในวันสำคัญก็จะมีประกอบ กิจกรรมทางศาสนาอยู่ตรงนั้นนี่ก็สิไปทาง จอดรถเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อค่ะเด้อขอบุญขอบคุณที่รับชมรับฟังจนว่าจบคลิปนะคะคลิปนี้ยายลินกะลาไปแล้วสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อโชคดีมีไส้สุภูสุขคนนะคะสวัสดีค่ะ